มิว ศุภศิษฏ์อยากชวนทุกคนไปดื่มด่ำกับความสุขใน MEWTROPOLIS Special B Day with You ใกล้จะวันคล้ายวันเกิดเข้ามาทุกทีสำหรับนักร้อง นักแสดงมากความสามารถ มิว ศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์ซึ่งจะอายุครบรอบอายุ สามสิบสี่ ปีในปีนี้หนุ่มมิวเลยอยากชวนแฟนๆไปสัมผัสกับความสุขและความสนุกในมหานครแห่งความสุขที่จะทำให้หลายคนต้องหลงใหลในงานฉลองวันเกิด MEWTROPOLIS Special B Day with You จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ณโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศจำนวนสองรอบเวลา สิบสี่นาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาโดยเปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทาง ศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นบุตรคนโต มีน้องสาวหนึ่งคนจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการจากนั้นเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระหว่างเรียนต่อปริญญาโทได้เป็นผู้ช่วยสอนวิชาสถิติให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี และได้เป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนต่างๆเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจตนเองและแนะแนวเรื่องการเรียนตามสถานศึกษา ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและยังได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรด้านต่างๆทั้งด้านศึกษาและสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศุภศิษฏ์เริ่มต้นอาชีพการแสดงจากละครเรื่องบันทึกกรรมทางช่องสามแต่เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากผลงานซีรีส์เรื่องทานไทยเดอะซีรีส์ด้านงานภาพยนตร์ศุภศิษฏ์ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์สั้นเรื่อง Undefeated ซึ่งเป็นภาพยนตร์โฆษณาของ Garena Free Fire ที เอช ร่วมกับอุรัสยาสเปอร์บันและลุกอิชิคาวะโดยออกอากาศทางช่อง YouTube เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ศุภศิษฏ์รับบทเป็นแมนผู้ชายธรรมดาที่ชอบช่วยเหลือคนในละแวกบ้านแม้ว่าจะมีหลายคนที่คิดว่าเขาเพี้ยนที่หาเรื่องใส่ตัวในมินิซีรีส์เรื่องซูเปอร์แมน ซูเปอร์มาเอ็นภายใต้โปรเจกต์ Drama for All โดยไทย พี บี เอส ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นละครมิติใหม่ให้ผู้ชมทั่วไปผู้พิการทางการมองเห็นรวมถึงผู้พิการทางการได้ยินสามารถรับชมไปพร้อมๆกันได้อย่างเท่าเทียมซึ่งออกอากาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเร็วๆนี้ศุภศิษฏ์เตรียมผลิตและนำแสดงในซีรีส์เรื่อง The Ocean Eye ซึ่งเป็นซีรีส์เกี่ยวกับสัตวแพทย์สัตว์น้ำเรื่องแรกของเอเชียโดยร่วมทุนระหว่างไทยจีนและสหรัฐอเมริกาซีรีส์เรื่องนี้นี้ผลิตโดยมิวศุภศิษฏ์สตูดิโอ และคาดว่าจะเข้าฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยร่วมงานกับทีมต่างประเทศกับโปรดิวเซอร์ริกแมคคอลลัมริกแมคคอลลัมและเฮอร์เบิร์ตพรามิกที่มีผลงานโปรดิวเซอร์เรื่อง The Star Wars มากำกับและได้ director ดรูโทมัส เวนโรส เฮนรี่กิลรอยที่เคยเขียนบท Star Wars The Clone War